สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านที่รับชมช่อง Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ โดยเมนูส่วนใหญ่ที่ผมทำเนี่ยก็จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะเพราะว่าเป็น พ่อบ้านดูแลลูก 8 เดือนอยู่ตอนนี้ 8 เดือนแล้วนะ <laughs> ทำมาตั้งแต่ก่อนคลอดจนถึงตอนนี้ 8 เดือนแล้วกำลังซนเลยครับต้องเนี่ยมองเข้าไปในบ้านตลอดเวลาอยู่ว่า กำลังตั้งไข่อยู่ นะครับแล้วก็อาจจะมีเสียงเขาเล่นอะไรก็แก๊กก็แก๊กด้วยนะ นะครับวันนี้เมื่อกี้ขับรถออกไปกับลูกไปซื้อ อะไรมาทำกับหม้อทอดและน้ำมันเนี่ยผมก็ไปซื้อนี่มานี่ เป็น สันนอกนะครับสันนอกหมูผมซื้อมาประมาณครึ่งกิโล ครึ่งกิโลก็500 กรัมเนาะนะครับ คือหมูเนี่ย ที่เราเอามาทำกับหม้อทอดแล้วมันนุ่มเลยนะนั่นก็คือสันคอแต่ว่าสันคอเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อยกิโลละ195 บาทประมาณนั้นส่วนสันนอกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ160อะไรอย่างเงี้ย150 160นะครับแต่ว่าความแข็งของมันอะความเหนียวของมันอะเวลามาทำกับหม้อทอดมันจะเหนียวกว่านะแต่มันราคาถูกกว่าก็เลยจะเอามาลองทำ กับซอสหมักนุ่มสูตรเทอริยากิของเพียวฟู้ดเขาอะนะครับเคยเอาไปลองกับ เมนูที่แล้วอะเมนูครั้งที่แล้วอะ ไก่อะ นุ่มจริงๆอกไก่นะปกติอกไก่นี่ไม่ค่อยมีคนเอาไปทำกินเพราะว่าอยากจะลดความอ้วนอะไรเงี้ยนะก็เลยต้องฝืนกินเนี่ยนะเพราะว่ามันแข็งพอเอามาหมักกับซอสเนี่ยโอเคใช้ได้เลยนะฮะนะ ครึ่งกิโลเนี่ยทำไมถึงต้องบอกเป็นกรัมนะครับเพราะว่ามันมีสัดส่วนในการหมักอยู่ไปเราไปหมักกันเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับ เนี่ย510 กรัมเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอามาทำคงทำไม่หมดหรอกครับเพราะว่า เดี๋ยวทานคนเดียว ส่วนหนึ่งก็คงต้องเก็บไว้ นะ อันนี้ผมจะถือว่ามันเป็น5ส่วนนะ500 กรัมผมจะแบ่งมาทำสัก300 กรัมแล้วกันเนาะ300 กรัมก็3ขีด เวลาผม จะเอาไปทำกับหม้อทอดเนี่ยเราต้องดูว่า เราจะใช้เวลานานไหมในการทำนะครับเพราะว่าปริมาณเนื้อกับปริมาณ เวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะ สัมพันธ์กันอ่ะส่วนนี้ผมจะเก็บไว้นะผมจะใช้แค่อันนี้นะครับแล้วก็จะแบ่งประมาณสัก2ส่วน เวลาผ่าก็ต้องระวังมือตัวเองด้วยเหมือนกันนะ เห็นไหมร้องแล้ว อึ๊บ ประมาณนี้นะครับ อ่ะได้มา2ชิ้นละ อย่างนี้ ปุ๊บ อันนี้ก็น่าจะประมาณ3ขีดนะครับประมาณ3ขีดไม่ใช่ก็ใกล้ๆเคียงเนาะไม่มีเครื่องชั่งใช้ น้ำหนักมือวัดเอานะครับ เราจะหมักเนี่ยซอสเนี่ยนะครับ100 กรัม ต่อ2ช้อนโต๊ะนะครับหรือว่า1ขีดต่อ2ช้อนโต๊ะ3ขีดก็6เนาะ ประมาณนั้น ก็ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับก็ปกะประมาณเอาเนาะ3 4 5แต่ผมว่าประมาณนี้ก็เยอะแล้วนะ เอาประมาณ5ก็ได้อะ เพราะว่าถ้ามันทั่วแล้วก็น่าจะโอเคนะครับ เราจะเอาซอสให้มันทั่ว เนื้อหมูสันนอกเลย ปุ๊บ เห็นไหมด้านนี้มันยังไม่ทั่ว พลิกมันลงไป คือผมอยากให้มันแบบ ซึมเข้าไปข้างในด้วยนะครับก็เลยจะต้องใช้ ส้อมเนาะ ทิ่ม ให้ซอสมันเข้าไปในรูด้วยนะ เดี๋ยวนี้มันสะดวกมันง่ายครับถ้าเรามีเวลานะเราอาจจะหาเครื่องปรุงที่มันสามารถหมักเนื้อให้นุ่มได้เช่นนมสดพวก เขาใช้อะไรเบกกิ้งโซดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบจำหน่าย ซอสสำหรับหมักนุ่มอย่างนี้แล้วเนาะหลายยี่ห้อเลยครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะทิ้งไว้เลยนะจับเวลาไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงผมจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ30 นาทีผ่านไปนะครับผมคิดว่า สันนอกหมูที่ผมหมักไว้เนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะอ่ะทีนี้ผมก็จะเอามาใส่ใน ตะแกรงของหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเอาเนื้อหมูไปวางเนี่ยผมก็จะลองด้วยกระดาษไข เพราะใช้มาหลายครั้งแล้วสรุปว่ามัน work มาก มัน work กว่าฟอยล์ฟอยล์ยังมีติดบ้างนะแต่ว่ากระดาษไขนี่โอเคเลย ทีนี้ผมก็จะวางมันลงไปอย่างนี้นะครับ สองชิ้นเนาะ นี่ โอเค ไปทีนี้ผมก็จะเอาไปใส่ในหม้อทอดแล้วนะครับ ผมตั้งใจหั่นให้มันบางประมาณนี้เพราะว่าผมจะใช้ไฟประมาณสัก180 องศา นะครับ แล้วก็ใช้เวลา กะจะเอา2ด้านอะด้านละ10 นาทีก่อนนะอ่ะลองด้านนี้10 นาทีก่อนนะครับ10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับเราจะมาดู โอเค คือซอสเทอริยากิเนี่ยมันมีส่วนผสมของ ความหวานน่าจะมาจากน้ำตาลด้วยนะครับ ถ้าย่างนานกว่านี้อาจจะไหม้ได้เนาะแสดงว่าเราอะคำนวณเวลาโอเคเลยอะ ผมกลับด้านมันก่อนนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค กลัวน้ำมันมันไหลขี้เกียจล้างนะครับ ใส่เข้าไปต่อ ทีนี้เหมือนเดิมผมก็จะใช้180เหมือนเดิมมาแหละแล้วก็ เวลาอีกสัก10 นาทีเหมือนเดิมนะครับแต่ระหว่างเนี้ยคือมันอบไปรอบหนึ่งแล้วเนาะมาเปิดดูบ่อยๆได้นะจะ 8-9 อะไรนาทีก็ถ้ามันโอเคแล้วเราก็พอแค่นั้นก็ได้นะครับ ด้านที่2ครบ10 นาทีแล้วครับ โอเค ลองไปซอยดูครับ อันนี้ขอบๆมันจะ ซอสมันจะไหม้นิดนึงเนาะ ถ้ามีงาขาวหรือต้นหอมก็สามารถเอาไปโรยได้นะครับนี่จะให้ดูว่า เห็นไหม ข้างในนี้ สุกโอเคแล้ว เนี่ยนะครับ เขียงมันจะลื่นๆเนาะ <laughs> สุกนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่า เราใช้ไฟ180องศา ด้านละ10นาทีเลย โอเคประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปชิมให้ดูว่า รสชาติมันจะโอเคไหม ได้แล้วครับสันนอกหมูหมักซอสเทอริยากินะครับ คือความตั้งใจอ่ะก็คืออยากจะให้มันนุ่มนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนสันคอ ไม่ได้เนาะสันคอมันแพงกว่า มันก็ยังมีความแข็งในแบบฉบับของมันนะ เนื้อสันนอกเนี่ย ก็มีเหนียวเหนียวอยู่บ้าง แต่ว่าซอสของเขาอ่ะโอเคเลย อันนี้ลองหมักทั้งไก่ทั้งหมู ผมว่าเด็กกินได้อ่ะ ขอบมันอ่ะนุ่ม อร่อยเลยครับ เดี๋ยว จะไปกินกับข้าวละ จากการชิมทำให้รู้ว่า เวลาซอยครับ เอาบางๆอีกนิดนึงเมื่อกี้ผมหนาไป เพราะว่าถ้าบางกว่านี้ซอสมันน่าจะซึมเข้าได้มากกว่าที่ผมหั่นน่ะ เอาประมาณสักเซนหนึ่งก็พอนะครับหรือว่าใครจะซอยเป็นแบบนี้แล้วก็เอาไป ย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันแต่ควรจะปรับเวลาให้สั้นกว่านี้ นะครับเพราะว่า ถ้านานเท่าผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะฮะ สันนอกหมูหมักซอสเทอริยากิย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Family Man นิดนึง ผมมีคลิปที่จะทำเกี่ยวกับหม้อทอดนี้เยอะเลยนะครับเตรียมไว้ละนะฮะก็ทยอยออกมาแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ หิว